สวัสดีครับจะพาเพื่อนมาดูวิธีการฝนหรือลับคมกรรไกรครับ การลับคมง่ายๆอันดับแรกห้ามเฉียงเหมือนกับฝนมีด ห้ามเฉียงกรรไกรเวลาเรา จะตะไบหรือว่าลับคมห้ามเฉียงเหมือนกับที่ฝนมีดเราต้องตั้งฉากเลยนะครับตั้งฉากเก้าสิบองศาแบบนี้ไม่ได้นะใช้ไม่ได้ หรือเอียงไปไปแบบนี้ก็ใช้ไม่ได้ครับเราต้องตั้งฉากเท่านั้นนะแบบนี้เลยตั้งฉากเท่านั้นขนาดมีดขนาดหินฝนอยู่ที่สามคูณหนึ่งนิ้วนะครับ ความกว้างสามนิ้วนะความหนาหนึ่งนิ้วครับเราต้องตั้งฉากแบบนี้เลยเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงมีหลายคนสอบถามเข้ามาลองไปทำตามแล้วมันทำตามไม่ได้จากที่กรรไกรใช้งานอยู่ดีๆรับไปแล้วมันก็ ตัดไม่ได้ว่างั้นนะให้ตั้งฉากแบบนี้หินที่ผมแนะนำ แนะนำว่าต้องเป็นหินที่มีขนาดเรียบเสมอกันนะถ้าหากขนาดไม่เรียบเสมอกันเวลาเราไปลับคมกรรไกรแล้วมันจะทำให้คมของกรรไกรเนี่ยมันไม่เท่ากันครับอาจจะเป็น แบบโค้งตามหินฝน ก็ได้ เพราะฉะนั้นหินฝนเนี่ยหน้ามันต้องเรียบนะครับเวลาเราฝนคมของกรรไกรมันถึงจะ ถึงจะมีความสม่ำเสมอกัน การออกแรงในการฝนนะเมื่อเราตั้งฉากแล้ว ตามที่ผมทำให้ดูในคลิปเนี่ย ผมจะออกแรงเฉพาะตอนที่ ผลักกรรไกรออกเท่านั้นหรือถ้าหากใครที่มีแรง เราสามารถออกแรงดันกรรไกรหรือออกแรงรับรับกรรไกรเนี่ย ในเวลาผลักออกหรือว่าดึงเข้า ทั้งสองทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะครับ ผลักกรรไกรออก ออกแรงกดกรรไกรด้วย พอจะดึงกรรไกรกลับเข้าแล้วก็ออกแรงกดกรรไกรอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพื่อให้กรรไกรเนี่ย มันลับคมได้เร็วขึ้นนะครับลับคมได้เร็วขึ้นแต่ถ้าหากเราจะออกแรงเฉพาะตอนที่ผลักกรรไกรออกเท่านั้นมันก็ได้เหมือนกันแต่มันก็จะช้า แต่วิธีนี้นะครับผลักแรงออกเนี่ยมันจะไม่เมื่อยเหมือนกับเราที่ผลักแรงทั้งเข้าทั้งออก ก็ทำไปแบบนี้แหละครับแล้วก็เช็คเช็คความคมไปเรื่อยๆนะว่าหน้ากรรไกรหน้าคมของกรรไกรเนี่ยมันสม่ำเสมอกันหรือยังหลายคนบอกว่าไปทำตามแล้วมันทำตามไม่ได้จากกรรไกรดีๆใช้งานมา ใช้งานอยู่ดีๆมันก็ไม่คมเลยว่างั้นเนี่ยก็ทำแบบนี้เลยครับเพื่อนๆมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะ เพียงแค่ตั้งกรรไกรให้มันตรงแค่นั้นเองนะครับตั้งกรรไกรตรงเก้าสิบองศา แล้วก็ดึงเข้าดึงออกเนี่ย แค่นั้นนะครับมันก็เข้านะที่ผมทำก็ทำวิธีนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะสำหรับคนที่ทำไม่ได้เนี่ยก็ต้องไปดูว่า ท่านเนี่ยตั้งกรรไกรเฉียงหรือเอียงไปทางใดทางหนึ่งหรือเปล่านะครับ เนี่ยวิธีการก็ง่ายๆแบบนี้เลยครับ อันนี้คมกรรไกรก็เอามาเทสให้เพื่อนๆได้ดูหลายครั้งแล้ว ตัวนี้ถือว่าใช้งานคุ้มนะ ตั้งแต่ซื้อมา โอ้ก็หลายปีแล้วครับ ประมาณ สองสาม ปีแล้วมั้ง ใช้งานมาตลอดครับ ใช้งานได้ดีด้วย เวลามัน เวลาคมมันไม่คมนะ ตัดกระดาษไม่เข้าแล้ว เราก็จะเอามาฝนแบบนี้ครับ ย้ำว่าหน้าหินฝนเนี่ย มันต้องเรียบเสมอกัน ถ้าหากหินฝนมันโค้ง เราไปฝนมีดฝนอะไรมาแล้ว มันโค้ง มัน มี slope อะไรเนี่ย มันเอามาฝนกรรไกรไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยว คมของกรรไกรมันจะปิดจะเบี้ยวไปตาม เอ่อ หินฝนอีกนะ หน้ามันต้องเรียบ หลังจากที่ฝนเสร็จนะครับ ลับคมเสร็จ เดี๋ยวผมจะมาตัดให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ามันตัด ตัดกระดาษเข้าจริงหรือไม่นะ อันนี้ เป็นกรรไกรที่มันเริ่มทู่แล้วนะ เริ่มทู่แล้ว เดี๋ยวผมจะเอาตัดกระดาษให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ เห็นไหม ผมใช้ข้างซ้ายตัดนี่เนี่ย นะตัดเข้าง่ายๆเลยครับ ขนาดใช้ ข้างซ้ายตัดนะครับ นี่เห็นไหม เข้าปื๊ดเข้าปื๊ดเลยกระดาษ ใครที่ ยังรับไม่คมอยู่นะครับ ก็ต้องกลับไปดูว่าหินฝนเนี่ยมัน มันเข้าหรือไม่นะ หินหินฝนมันดีหรือเปล่า และองศาที่ในใช้ในการฝนเนี่ยมัน เก้าสิบ องศาไหมนะครับ อาจจะไม่เก้าสิบเป๊ะหรอกนะครับ บวกลบนิดหน่อยนะ บวกลบนิดหน่อย ห้ามเอียงแบบนี้เวลาฝนเนี่ย แล้วก็ห้ามเอียงแบบนี้นะ ง่ายๆครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูครับ เผื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่กำลังหาวิธีอยู่นะ หน้าสัมผัสของคมมันต้องเรียบนะครับ ต้องเรียบ ห้ามเป็นคมเหมือนมีดนะ อ่า ห้ามเป็นคมเหมือนมีด เราต้องทำให้มันเรียบเลย เห็นไหม ตัดได้สบายๆครับ สวัสดีครับ